สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวสุริยา channel นะครับมื้อนี้ บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปไสนะครับมื้อนี้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แต่ว่าก็สิไปหางัวหาควายนี่เดี๋ยวสิหาเบิ่งเห็ดจักหน่อยจักก่อนนะครับ ไปเฮาย่างเลาะเบิ่งกันครับเลาะเบิ่งขัวหม่องนี้จะเข้าครับปะ เคลียร์หม่องนี้จะเข้านี่สิมีเห็ดบ่ แต่ก็มันเกิดอยู่แถวนี้นี่แม่นบ่ มันมีบ่นอเห็ดนี่ ตรงเกิดอยู่แถวนี้เนาะเอาจะสั่นไปไปเลาะไปเลาะเบิ่งหม่องหันปะหาจะมันมีครับผมมา ไปเลาะเบิ่งพี่ครับ แม่นเห็ดอิหยังบ่ได้เกิดเห็ดเพาะเห็ดยังหากัน เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่ เอางัวมาลามไว้ แต่ก็มันเห็ดอีหยังเนาะเกิดอยู่ โอ้ยเห็ด นี่ครับมาเบิ่งนี่มันจะว่าออกดอกแตกเบิดนี่นะครับนี่ นี่ไหม เขาเอิ้นเห็ดหยังครับนี่ เห็ด เห็ดเพาะไม่เห็ดหยังนอนนี่เนาะ นี่มันแก่เบิดเลยครับนี่ เห็ดหมู่นี่จะว่าแก่เบิดโอ้หาบ่ทันเลยครับนี่ บ่าวสุริยาสิหาบ่ทัน โอ้นี่ครับ โอ้แก่เบิดเลยไหมเสียดายหน่อยไหมมาบ่ทัน มาบ่ทันเห็ดหมู่นี่หาบ่ทัน โอ้เห็ดเพาะนี่มันแตกออกมาสิเป็นคือยังดอกนะครับนี่นี่นี่ถือว่ามันแก่เลยครับขันมันบ่แก่มันสิเป็นกลมๆขาวๆเลยนะครับไป อ้อมไปป่นนี่แซ่บนะครับนี่จะเอาเลาะมาทางไทยครับ แตกเบิดเลยเสียดายครับเห็นไหม นี่แตกเบิดเลย เห็ดไหม สิยังมันอ อืมเสียดายนี่เนาะครับ มันจะว่าขึ้นมาจากดินพี่น้องเอ้ยครับ อยู่ทางบ้านพี่น้องมีบ่ครับทางบ้านพี่น้อง ยังเลาะมาบ่แถวนี้ครับ โอ้เสียดายนะครับ พวกนี้เฮ็ดลายนะครับ ได้หยังเอาซ้อมมือไหนมีแนวใดป่ะนี่ ว่าท่านมีแนวใดป่ะครับเขาหาเบิ่งต่อไปครับผม นี่ครับนี่ เดี๋ยวบ่าวสุริยานี่ โอ้นี่แม่โอ้ นี่ครับนี่ โอ้แกแตะปีไก่ที่บ่เงินแม่ โอ้จะมาเริ่มเน่าแล้วครับ เห็ดมันนี่เริ่มเน่าเห็ดเพาะนะครับ มันนี่โลละแพงครับนี่โลละแพง แพงไปครับพ่อยังเลาะหาหมองอื่นครับ เห็ดมันแก่แล้วครับ มันนี่บ่าวสุริยาบ่ได้ไปสนามนะครับบ่ได้ไปสนาม โคกระบือแต่ว่ามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเดี๋ยวสิยังเลาะเบิ่งครับ ไปเดี๋ยวเขายังเลาะไปเบิ่งหม่องที่เป็นตะมีเห็ดไปยังเลาะไปทางพุ่นครับผมไป ครับบ่าวสุริยามาเลี้ยงควายนะครับมื้อนี้มาผูใหญ่ทั้งใหญ่ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปเบิ่งไกลๆให้เด้อครับเด้อ บ่าวสุริยาไปพาไปเบิ่งไกลๆครับผม นี่ครับ ควาย ควายเถิกใหญ่ นี่ควายบ่าวสุริยานะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจก็ทักมาเลยครับเด้อทักมา ทักมาถามราคา บ่ท่านไอ้ ควายตัวนี้คันมันพูดถึงว่าอยู่ในตลาดก็สิประมาณสี่ สี่หมื่นกว่านะครับนี่ควายนี่ใครมันวาดเวียดนามเขาก็สิ สี่หมื่นกว่านะครับควายตัวนี้ ควายผู้พอบอกพอพันงามครับนี่ กะโหลกใหญ่ แข้งขาดีโอ้เนื้อหนังเต็มครับควายเถิกตัวนี้ แต่ว่าบ่าวสุริยาก็สิ สิประมาณเปิดเปิดไปราคาประมาณสี่หมื่นกว่าแหละครับควายตัวนี้พี่น้องสนใจสนใจก็โทรทักมาถามเอาเด้อ โทรทักมาถามโลด ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเบอร์โทรนี่ครับโทรทักมาเลยนะครับเด้อ พี่น้องจะได้ควายพอบอกพอพันตัวนี้ไปเลี้ยงนี่ ควายใหญ่หางใหญ่กระโหลกใหญ่สูงร้อยประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบครับควายตัวนี้ คือประมาณร้อยห้าสิบกระโหลกดีควายเบา ควายเบาปีกัวนะครับโอ้ ดีแข้งขาดี ผู้ใดอยากได้เป็นพอบอกพอพันนี่ก็ ทักมาเด้อ นี่เลี้ยงไว้หลายตัวอยู่ครับนี่ นี่ครับควายแม่ลูก แม่ลูกเลี้ยงไว้เมื่อนี้ถือว่าฝนตกนะครับเมื่อวานฝนตกแห้งบ่าวสุริยาก็เลย บ่ได้ไปสนามบ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่สนามก็เลยมาถ่ายควายเจ้าของให้เบิ่ง นี่ครับควายแม่ลูก ลูกงามๆครับลูกเงินเจ้าเงินดีนะครับนี่ เจ้าเงินดีนี่ออกมาหัวเต้าออกมาอาทิตย์นึงนะครับนี่ประมาณเจ็ดมื้อนะครับ ประเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปหาเห็ดเบิ่งครับเลาะหาเห็ดซะก่อน เลาะหาเห็ดจะข้าวก่อนถ่ายควายพี่น้องเบิ่งมาเลี้ยงควาย นี่ครับ ควายแม่ออกลูก ไปเลาะมาเบิ่งทางนี้ครับผมมานี่ เลาะไปเบิ่งเห็ดจะข้าวก่อน เดี๋ยวเลาะหาเห็ด เดี๋ยวบ่าวสุริยาไปพ่องัวพ่อหยังอยู่ตามทงก็ สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพายางเลาะเบิ่งเห็ดจะเข้า เดี๋ยวก็สิหาเลาะเบิ่งตามทงตามทางฝนตกเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานนี่ฝนตกวันที่สิบสองนะครับที่สิบสองพฤษภาคมเมื่อวานฝนตกมื้อนี้วันที่สิบสามนะครับพฤษภาคม เดี๋ยวสิย่างเลาะสักก่อนไปหาเห็ดจะเข้าก่อนบางหันก็หาเห็ดอยู่มีแต่ดอกแก่ๆครับพี่น้อง จักหน่อยคิดว่าเห็ดออกนะครับ บ่ว่าสิเห็ดขมเห็ดเพาะ เห็ดปวกเห็ดหยังก็สิออกครับตามนาฤดูนาเนาะครับตามฤดูกาลเดี๋ยวบ่าวสุริยาไปเลาะเบิ่งก่อนครับผม แม่น มีบ่เห็ดมาเบิ่งกันนะ โอ้เห็ดไปได้อยู่ไสนี่
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะนี่
เห็ดแผะ
คันได้หลายหน่วยไปป่นแล้วครับเห็ดนี่
ไปแกง
เห็ดเพาะบ่นี่โลละร้อยกว่าสองร้อยดิแม่นบ่
แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้
ไปแกงใส่หน่อไม้ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาไปพี่น้องไปหาเห็ดนะครับมากันกับแม่บ้านนะครับมาหาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ เชียร์เบิ่งมีบ่
บ่มันยังบ่ทันเกิด มันเป็น
บ่ทันเกิด
นี่ป่าเห็ดขม
ปลาเห็ดปลาเห็ดขมมันบ่
อืมยังบ่ทันฝนตกไหม
มีบ่นอปลาอยู่ในสารไหม
เต็มอยู่
ปลานิ่นบ่คือปลาหยัง
บ่อนเต็มอยู่
เลาะไปเบิ่ง ปลาบ่าวสุริยาไปย่างไปเลาะเบิ่งงัวจะเข้าครับโอ้งัวกลุ่มหนึ่งครับนะไปเบิ่งงัว ไปหาทายง่อยพี่น้องเบิ่งจะเข้า ทั้งหาเห็ดนี่ครับ หาเห็ด ท่านเห็ดบ่ท่านออกเห็ดขมบ่ท่านออกครับแต่ว่าเฮาสิไปเลาะไปเบิ่งซะก่อนมีหม่องใดเป็นตะเคียตาหาเฮาก็ยังค่อยเคลียร์ค่อยหาเนาะครับ จักน้อยนี่คันฝนตกมาคักๆนี่น้ำหงในงานหน้าเนี่ยก็สิมีทั้งกบทั้งอึ่งออกครับเมื่อคืนก็บ่ได้ไต่เอื้องครับผมเมื่อคืนนี่ บ่ได้ไต่เอื้อง กบก็บ่ได้ตั้งบ่ทันห้องแต่ว่ามันตกแห้งอยู่ตกงามครับเมื่อคืนแถวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
จ้าหม่องนี้มันมีเป็นป่า
แต่ก็มันออกนี่เห็นบ่
เฒ่าแล้ว
ใส่
เดี๋ยวจักหน่อย
บ่จะว่าเฒ่าเบิดนี่
อีกจักหน่อยมันก็สิ
เฮ็ดเฒ่าเบิดแล้ว
อีกจัก
คือดอกคือดอกไม้เนาะนี่ไหม
แม้มันหัวก็ฝนตกไหมนี่อีกจักหน่อยมันสิ
ใส่มือ นี่ เห็ดหมู่นี่มันเห็ดเห็ดเพาะมันปีปีที่แล้วมันบ่นี่
แม่น
ปีที่แล้วเนาะปีที่แล้ว
ฝนไหมเดี๋ยวอีกจักหน่อย
ผลใหม่ เดี๋ยวเสียมันก็สิออกมาสิมีน้อยน้อยเนาะนี่คือยังได้มานี่บ่าวสุริยา มันได้มาสองอันไปครับพี่น้องเฮาย่างเลาะไปเบิ่ง
ฝนตกดูดูก็สิ
แม่น มีบ่ โอ้โอ้โห แม่นบ่
ไอ้เมื่อแมน
บ่แม่น <laughs> นึกว่ามัน นึกว่ามันเห็ด
ว้าย
ว้ายนี่พี่น้องข้างคกมัน <laughs> มันเสื่องกันไปครับพี่น้องเขาย่างเลาะมาทางนี้ครับ ป้าพี่พระน้องเลาะมาถงมาทามาหาเบิ่งเห็ด บ่ท่านมีเอื้องห้องนะครับป่ากับบ่ท่านมีดอกครับหัวตะตกครั้งแรกนะครับ
ย่างเอาติ
ไป นี่ครับอ่ะย่างไปกับ แม่บ้านนะครับนี่ย่างไปหาเห็ดหาเบิ่งงัว ช่วงระยะนี้ก็ ถือว่า ตามทงตามไร่ตามหน้า ก็พอแต่ฝนตกลงมากก็หาอาหารป่านะครับหาหลังจาก
ตะกี้เขาขุดกี่โปมนะ
ช่วง กุจิโปมเดี๋ยวนี้จิโปมมีไปเหรอ
สมัยนี้สมัยนี้บ่มีแล้วเขาบ่ให้กล
อืม
เดี๋ยว
อ่ะเอาละเลาะหาพี่น้อง นี่ครับเรื่องยางเลาะไปหาซะก่อนครับ ไปหาจิโปมบ่มีดีหรอกเนาะ ไปครับพี่น้องเขายางเลาะไปเบิ่ง ท่านได้ยักตัวไปจิโปม ไปเขายางเลาะไปเบิ่งพี่น้องเขา ตามทงตามทาแถวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวยางไปเลาะเบิ่งงัวน้ำทงน้ำทาเจ้าลามาอย่างไรครับช่วงระยะนี้พี่น้องเพิ่นกำลังไถหุดนะครับไถหุดไถไห้ไถนา นี่ครับมายางไม่เบิ่งเลาะมาทางนี้ครับผม เลาะมาทาง ธรรมดามันทำให้อำนาจ บ่มีขวยยีโปมเนาะแม่นบ่ธรรมดามีกี่โปมแม่นบ่ ขวยยีโปมบ่มีเนาะแม่นบ่ กุจี ย่างเลาะเบิ่งทงเบิ่งทาง โอ้นเจ้าขน ป้าโถเจ้าไหนก็ยังขนหลายข้างแต่นี่ นี่ป้าเดี๋ยวบ่าวสุริยา ไม่เห็น มันมันจังไหนสิไปได้มันสิว่าตำงาไหมบ่ ไอ้ยัย ป้าโถเดี๋ยวเนี่ย
ตามดอกนี่รถครอบครัวเป็นที่รถครอบ
ป้าโถโอ้เดี๋ยว เห็นมาป้าเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าดพี่น้องบ่นี่มาคือขึ้นคักขึ้นแน่นี่สิขนไปไสครับนี่
สิไปร้านขายของเก่าหมดแล้วครับ
ร้านขายของเก่า ได้จักสอบอันบ่ยามันตำไปไหมทีนี่
มันก็ไปเรื่อยๆมันได้แล่นน้ำไม่พลาดดอก
ไปเรื่อยๆแม่นบ่ แนมเรียนนั่นใบพัด อ๋อเจ้าสั่งไก่เงินในห้องให้ร่ำรวยได้เด้อเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับการทำมาหาอยู่หากินบ่ว่าหากินยังกระซามว่าตั้งแต่ได้เนาะ
แมน
โชคดีร่ำรวยนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ไปครับพี่น้องเข้าไป ไปเบิ่งว่าตัวต่อไปครับ เอา ไปขายของบ่ โชคโชคหมานเด้อ รถพุ่มพ่วงเต็มขั้นครับผม ไปครับยางเฮายางเรามาทางนี้ครับผมมานี่ โอ้ยายอยู่ทงอยู่ทาไปยังไงฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่ว่านนี่ บ่ได้อยู่บ่ได้นอนนี่ นอนในบ้านแม่นบ่ ป้าดยายแม่นบักม่วงอีหยังบ่นี่ก็ได้เบิ่งจะข้าวในถามจะข้าวในยายบ่นี่ ป้าด ยายหวัดดียาย หวัดดีครับเขาเอิ้นบักม่วงหยังหนอยายนี่
จักบ่ฮู้จักชื่อมัน
บักม่วงบักม่วงสร้างบักม่วงใหญ่ สุกไปหนอครับนี่
บ่
บ่ท่านใกล้สุกเนาะ
ตั้งใจสุกดิ
ว้าตัว
บ่เห็นหล่นแต่ไหนบ่
ม่วงงาม มีป่าบ่ได้ยายน้ำอยู่หั่น
นี่
มีหลายอยู่เนาะ
เอาด่างใส่พร้อม
อืม
ใส่เรื่องปลาซิว
ครับ
แม่น อันแหนั่นก็สิแม่นลูกชายล่ะลงไปตึกแล้วก็สิเอากองมาหั่นตัว
อืม ครับ อืม โอ้ม่วงน้อยใหญ่เออยายผมถามนะยายอันยายเลี้ยงงัวจักตัวก็หาตัวบ่
แม่น
หาตัวใส่ยายผมมันจะฆ่านะยาย
นั่นดิ
นี่โอ้นี่
นั่นดิ
มีขายมีหยังบ่ยายหรือจังได มีผู้ใดมาให้ราคาจักเที่ยไป
ตัวขายก็ขายไปแล้วแล้วตัวนี่หมู่นี่ก็จง
โอ้ จงไว้แม่นบ่ครับ
แม่น
นี่ครับยายเพิ่นเลี้ยงงัวช่วงนี้ยายนี่ราคางัวบ่ค่อยดีเนาะยายเนาะ
แม่น
ราคาบ่ค่อยดี
ราคาบ่ค่อยดีก็บ่อยากขายละบาดนี้
บ่อยากขายเลี้ยงไว้ดีกว่าเนาะพ่อได้ใส่ฝุ่นใส่หน้าแม่นบ่ พ่อได้ฝุ่นใส่หน้า
เอาซ้ำนั่นแล้ว
เนาะแม่นบ่
เออ
นี่มีหาตัว
พ่อลูกชายหน่อยได้จูง
งามเนาะโอ้พูด ยายมันว่าแม่ครูนั่นมันมันมันลูกผู้ลูกแม่ยายไก่พุ่นผู้ก็อยู่ไก่พุ่น
ลูกผู้
อันนี้ลูกหยังแม่ไกลๆนี่
ลูกแม่
ลูกแม่อันนั้นมันแม่นบ่แม่น่ะ
แม่น
โอ้อันโมนี่บ่ทันได้ขายจากตัวอันบ่ทันได้เปิดราคามันบ่
บ่
ช่วงระยะนี้ราคาบ่ค่อยดีเอาไว้ซะก่อนเนาะแม่นเอาไปตลาดมันก็ถูก
เอาไว้กัน แม่น
หมู่นายห้อยนายทุนมาถามซื้อก็รู้สึกว่า
อยากบ่
อย่าเฮาบ่ไว้ก่อนเพราะว่าเฮาว่าราคาถูกเนาะ คันราคาดีก็ว่าสิขายอยู่ดีม่อนบ่
บ่ขายแม่หมู่นี่แม่
โอ้หมู่นี้บ่ขายถ้าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นี่อีแม่เพิ่นว่าเลี้ยงไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องเดี๋ยวยายเดี๋ยวผมเอ่อบ่าวสุริยะสิย่างไปเบิ่งจะข้าวนี่ได้ยายเด้อ
แม่น ไป
ป่ะครับผม นี่บ่าวสุริยา พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่งัวออกลูกให้ ให้ ลูกให้พี่น้องเบิ่งก็ได้โอ้ลูกแม่ย่างดีเหมือนตัวครับนี่ ลูกแม่ย่างดีงัวใหญ่ สายผสมโอ้มันสายผสม ดีหมูพันหูพันกลางแม่นั่นสายใดแม่หูจักบ่ เออบวกบามันเนาะพวกสายหูสายผสมนี่งัวสูงนี่งัวงาม เพิ่นเอามาเลี้ยงไว้น้ำทงน้ำทาช่วงระยะนี้เพิ่นกำลังวานเขาเนาะครับแต่ผมก็เลยเอามาลามไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่น้องเขาย่างไปเบิ่งโตต่อไปนะครับ นี่ย่างเลาะมาเบิ่งนี่ซะก่อนครับผม เพิ่นกำลัง วานเขาวานน้ำแน่เพิ่นก็เอามาลามไว้หม่องที่มันมีโน่นเนาะ ช่วงระยะนี้เดือน พฤษภาคมฟ้าฝนกำลังลงมาเฮ้ย ไปลุกเร็วลุกลาวเร็ว บ่อยากลุก ช่วงระยะนี้ราคางัวก็บ่ทันได้ดีครับราคาควายก็บ่ทันได้ดี เออขายก็บ่ค่อยได้ราคาจังซี่พี่น้องก็เลี้ยงไว้ซะก่อนนี่เพิ่นก็เลี้ยงไว้ซะก่อนบ่หันเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ขายดอกเพิ่นเพิ่นว่ามันถือเพิ่นก็เลยบ่ขายเพิ่นไว้ท่าเพาะบอกเพาะพันธุ์เนาะครับ โอ้ลูกผูงามครับนี่ลูกผูตัวนี้งาม แม่ก็งามอยู่นี่สูงอ่ะงัวแดง ไปพี่น้องเฮาย่างเลาะไปนี่ ย่างพาพี่น้องมาเบิ่งแถวๆจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่แถวตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนมากพี่น้องสิมาอยู่ทงนะครับมาอยู่ทงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ แล้วอย่างเราเมื่อตัวนี้จะข้าวเนาะ นี่ครับ บ่าวสุริยาพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งงัวแม่ตัวนี้ คือยังผสมแล้วล่ะครับงัวแม่ตัวนี้ ถ้าว่าอยู่ตลาดก็สิประมาณสอง สองหมื่นกว่านะครับงัวตัวนี้ครับประมาณแต่ถ้าอยู่ตลาดนะครับ ประมาณสองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่านี่ อยู่ตะเกียบลักลักสองแล้วครับงัวตัวนี้ไปครับพี่น้องเฮา ย่างเราไปเบิ่งทางพี่ครับผม เดี๋ยวบ่าวสุริยาหาไทยงัวไทยข้วยพี่น้องเมืองนะครับย่างเลาะเบิ่ง จังไหนก็เลี้ยงไว้สักก่อนได้พี่น้องเด้อขันบ่จันท่านจำเป็นขันจำเป็นก็เว้าถือกันกับคนซื้อนายทุนก็ยังค่อยขายนะครับงัวเนาะครับ เพราะงัวราคาไม่ค่อยดีช่วงระยะนี้ครับถ้ามันเป็นโรคระบาดจังน้อย ขัน อยู่น้ำตลาดแน่เขาก็ให้ถือขันว่าโรคระบาดแน่เขาก็ให้ถือ เอาจังไหนก็ให้กำลังอกกำลังใจผู้เลี้ยงนะครับ ให้ทุกคนผู้เลี้ยงเกษตรกร ให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้เป็นราคา ผู้ซื้อผู้ขายก็ร่ำรวยนำกันไปครับพี่น้องไปเลาะไปเบิ่งโตดไหมครับผม ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยาพ่อควายอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิแวะเบิ่งจะข้าวนะครับ ไปครับจอดตรงใส่จะข้าวยางเลาะเบิ่งข้าวครับผม ยางเลาะเบิ่งจะข้าวครับพี่น้องเฮา ไปเบิ่งนะครับช่วงนี้จะได้ฟ้าฝนกำลังตกนะครับหญ้ากำลังปง หญ้ากำลังเขียว พี่น้องก็มีงัวมีควายมาลามไปเลาะไปเบิ่งครับพี่น้องเฮาเลาะไปเบิ่งน้ำกัน แต่ว่าไปหาเก็บโป่งบ่พอเนาะเก็บโป่งมาท่านมี เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องย่างมาเรามาสิ ธรรมดาจะพี่น้องก็เจ้าสิดำให้ดำหน้าเนี่ยครับขนาดฝนช่วงระยะนี้นะครับ พี่น้องเพิ่นก็อยู่ตามทงตามทาผู้บ่ขายผู้มีง่วงมีขั้วเจ้าก็ไปตามทงตามทา ไปครับไปเบิ่งครับครับผม โอ้ขั้วหน่อยงามเลยพอบอก อ่ะอ่า ครับ แม่ไปตามมาทนบ่ล่ะ โอ้ขั้วงาม เพิ่นเลี้ยงไว้น้ำนี่แหละครับเพิ่นมัดไว้น้ำหมู่นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวบ่าวสุริยาพาพี่น้องมาเบิ่งซ้ำนี่แหละเพราะว่าสิไปย่างไปเลาะอีกอีกธงหนึ่งนะครับเนาะไปครับผม ไปครับพี่น้อง เลาะไปหาต่อไปครับผมไปเบิ่งหาควาย อีกจากกลุ่มสองกลุ่มนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้อง ขี่เลาะครับเลาะหาเบิ่งงัวเบิ่งควายน้ำถงน้ำทาเนี่ย มีหยังพ่อเห็น ก็ที่ กุดจีปอกจีป้วมขวกุดจีไปเนี่ยแต่ว่ากุดจีบ่ท่านมีหรอกครับช่วงนี้จ้ะนี่ เพราะว่าหากองกองขี้ควายบ่ท่านพออยู่ เดี๋ยวยังเลาะไปเบิ่งก่อนครับขี่รถไปเบิ่ง ก็ครับพี่น้องเขาเลาะไปเบิ่งจะข้าว อ่าเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเลาะเบิ่งควายไปเบิ่งงัว ไปเบิ่งงัวควายกลุ่มนี่นะครับไปเบิ่งจักหน่อย ไปพี่น้องเฮา เขาในช่วงนี้ครับไปเขาไปเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายจักหน่อยพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งนะครับ โอ้บักม่วงอยู่ข้างทางกันมีแต่หน่วยใหญ่ เราไปเบิ่งงัวสักก่อน นี่ไปเบิ่งงัวโอ้โหครับ งัวผู้ใดน้องนี่ไหม หูจักบ่ว่างัวผู้ใด งัวเจ้าเจ้าตัวนี้
นันทชัยฟาร์ม
น่าจะใช่ฟาร์มบ่ เจ้าของเพิ่นอยู่บ่น้อง งัวตัวนี้เสื่องไปนอนงัวแม่ตัวนี้ไหม
เรื่องแล้ว
เสื่องเนาะ
กำลังท้อง
โอ้ กำลังท้องติ กำลังท้องประมาณท้องสามเดือนฮอดไปนอนเนาะ ท่านถึงว่าติ นี่ครับพี่น้อง งัวตัวนี้งัวงามครับเพิ่นเอาไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับเพราะว่างัวมันราคาบ่ดีเพิ่นก็เลยเลี้ยงไว้ถ้าเป็นออกแม่แพร่ลูกเนาะครับ ออกแม่แพร่ลูกสูงครับร้อยสี่สิบกว่าครับงัวตัวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักตัวนะครับ โอ้ เฮ้ย ลูกก็ได้ไปหาเลยไป เฮ้ยไปเฮ้ย นี่ครับงัวตัวนี้ไปลูกหลานเร็วลูกให้พี่น้องเบิ่งเน่นงัวงามนี่ ว่าจะของรอเหรียญโตตัวนี้เฮ้ย บอกลูกลูกอีหลีครับพี่น้องเฮานี่ โอ้งัวตัวนี้งามครับ กกหางใหญ่ ไหลตรงหนอกใหญ่ งัวหัวตั้งแต่ปีปีเศษๆครับงัวตัวนี้ งัวผู้หมอที่เป็นพอบอกพอพันธุ์กกหางไง หางเป็นพวงเป็นพวงโอ้ยหางงามครับพี่น้อง งัวตัวนี้หางงามครับ งัวตัวนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นลูกของตัวนั่นนะครับตัวนั้นก็จะเป็นแม่ของตัวนี้แหละครับนี่ ให้ลูกดีครับนี่ นี่เจ้าของเพิ่นว่าของหันนั่นแต่ใช่ฟ้ามันท้องประมาณสามสี่เดือนแล้วมั้งครับ แต่ว่านี่อ้ายใหญ่แล้วครับ เพิ่นตรวจแล้วครับงัวตัวนี้ตรวจท้องแล้วครับนมไข่แล้วครับ นมไข่แล้ว แต่ตัวนี้เพิ่นก็ บ่ทันได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดราคาบ่แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ งัวช่วงระยะนี้บ่เป็นราคาเพิ่นก็เลยบ่เอาไปตลาดครับ เพิ่นก็เลยบ่ไปตลาดแต่ว่างามครับงัวตัวนี้ ถือว่าดีครับ ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพายางเลาะไปเบิ่งควายจะเข้า ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีควายนะครับควายตู่แน่ควายบ่ตู่แน่ไปเบิ่งกันนะครับไป นี่ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งนี่เพิ่นจะเจ้าเพิ่นลามไว้ในสวนเอาครับผม ย่างมาเบิ่งควายโอ้ควายงามตัวนี้นะ ไม่ได้ดูงามเลยนะ เจ้าของเพิ่นไปเบิ่งอยู่นี่นี่ครับอยู่นันทชัยฟาร์ม เจ้าเจ้าว่าบ่เนาะฮะ เจ้าเจ้าบ่อยู่บนบ่ บ่อยู่ ย่านเจ้าเจ้าว่าโอ้บ่ว่าดอกเนาะ โอ้ควายงามเลยให้ลูกงามเลย ตัวแม่ <laughs> ลูกเก่าเจริญนี่
อันนี้ ลูกเก่าเจริญ
ลูกเก่าเจริญงาม จักเดือนแล้วเนาะพ่อสามเดือนไปเนาะ
ลูกของไอ้ตู้
โอ้ลูกลูกตัวนี้ของคุณตนบ่
แมนอันนี้ลูกของไอ้แบ่นี่
อ่ะตัวนี้เฮ้ย
นี่แม่เขาแม่แม่เขาอยู่นี่
ไป ผู้ผู้แม่นี่
นี่ผู้
ผู้ลูกของตัวนี้นอนนี่ไหม
ลูกไอ้ตู้
ลุยโตสิ
อันนั้นเก้าเจริญลูกไอ้ตู้
ตัวผู้ โอ้นั่นลูกเขาจะได้ลุยโต
อันนี้ลูกน้องแบ่
ลูกน้องแม่
นี่แม่มันเนี่ยแม่
โอ้นี่ตัวผู้
เขากลางเนี่ย
โอ้เขากลาง
เออ
ตู้ลูกเขากลางเนาะ
นี่ มีทองแล้ว
อืม นี่ครับ อืม อ๋อมีทองอ่ะทีนี่
แม่น
ผสมแล้วบ่
ผสมแล้ว
อืม ตะกี้ควายตัวนี้เพิ่นเจ้าเจ้าเพิ่นห้องเก้าหมื่นนี่เนาะแม่นบ่
แปด
ห้องแปดหมื่น อืม เพิ่นห้องแปดหมื่นตะกี้ควายตัวนี้ ญาติกันเอาที่ต่อแล้ว ตอนนั้นห้องแปดหมื่น
เจ้าของเพิ่นบ่ขาย
ตอนนั้นเพิ่นห้องแปดหมื่นแต่ว่ามีคนมาให้เจ็ดหมื่นก็ยังบ่ขาย แต่ว่าบัดนี้ห้องเท่าใดก็บ่ได้ห้องยากก็เจ้ามาให้
บ่ได้ขาย
มาให้เถือกบ่ได้ขายเพิ่นไว้ถ้าเป็นแม่บอกกันบ่ ถ้าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เดี๋ยวนี้ท้องของตัวใดบ่เนาะ
ของอะไร
ท้องตัวดีอยู่ครับนี่เพิ่นท้องไหม
ท้อง ผสมโต
ผสมตัวตัวใหญ่บ่
แมน
ที่ว่าลูกสูงร้อยเจ็ดสิบมันมันบ่บอกว่าร้อยเจ็ดสิบนี่
ผสมโต
เพิ่นสิผสม
นั่นก็ผสมโตมา
ผสม นี่ครับ นี่ก็ผสมตัวมาติ
ดูไหม
โอ้พ่นอ่ะ
ในท้องท้องสองตัว
โอ้โหตัวอีตู่
แม่นท้องแล้ว
อืมแม่ท้องแล้ว แต่ตัวนี้ยังคอยผสมมันเก้าเจริญนั่นบ่ นี่ลูกเก้าเจริญนี่ครับนี่ ลูกเก้าเจริญสี่เดือนครับนี่ สี่เดือน นั่นอันนั้นเพิ่นผสมตัวอีตู่นี่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้มันมันถือหลายก็บ่ต้องขายเนาะ คันขายไปก็บ่คุ้มค่าเลี้ยง
ราคาบ่ดีเพิ่นเอาไว้นี่ล่ะ
เลี้ยงไว้พ่อเป็นไอ้ฝุ่นเนาะฝุ่นใส่ทงใส่ทา คันราคาดียังคอยสิปล่อย โอ้ เอ้ามันดอกหยังเฮ้ยไหมมันดอกมันป่าบ่ ดอกมันป่ามาเด็ดเอาได้ไปยังนี่ไหมเป็นตะหอมใช่ไหม โอ้ย โอ้ยนี่ไหม เด็ดไปบูชาพระได้ไปยังนี่ไหม นี่บอกดอกมันป่าครับพี่น้องนานี่ยางพานหอมห่วยๆเลยครับ เดี๋ยวบ่าวสุริยะเดี๋ยวเราจะหน่อยนะ ไปครับพี่น้องเฮา หลังจากมาเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้วก็ มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสุริยะด้วยครับเด้อบ่าวสุริยะบ่ได้ไปตลาดนัดโคกระบือนะครับเดี๋ยวตลาดได้เปิดเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไปตลาดแล้วก็ไปถ่ายคลิปเปิดราคาให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้นี่บ่าวสุริยะก็มาหาถ่ายคลิปงัวคลิปควายน้ำทงน้ำทาเลาะทงเลาะทามาให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน บางทีว่าบ่าวสุริยะหายไปไสว่าซั่นบ่ได้หายไปไสดอกครับผมเป็นเพราะว่าก็เจ้าว่าได้เปิดตลาดเจ้าปิดตลาดบ่าวสุริยะก็เลยบ่ได้ไปครับเดี๋ยวเจ้าเปิดตลาดเดี๋ยวบ่าวสุริยะก็สิไปตลาดนะครับ ไปครับพี่น้องเฮา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บ่าวสุริยะด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ